เอาละครับ สวัสดีครับกันด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมวันนี้ผมเล่นเกม PlantvsZombie ภาค 2 จากความเดิมตอนที่แล้วเราได้ถั่ว laser beam กับ ไอตัวคล้ายๆใบ clover นะ ใบโวเวอร์ ที่เราใช้เป่าพวกซอมบี้ตัวบินอ่ะกระเด็นได้ มันมี combo หนึ่งสามารถทำได้ซอมบี้แบบพวกเดินติดพื้นอ่ะทำให้มันกระเด็นได้นะ เราต้องมีตัวพืชตัวหนึ่งอ่ะ ก็คือตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ดู ก็คือตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้จะทำให้ซอมบี้อ่ะที่มันเดินจาก บนพื้นใช่ไหม มันจะทำให้ทุกตัวมันกระโดดขึ้นนะ เราก็ใช้ไอตัวใบโบเวอร์ให้มันพัดกระเด็นไปได้หมด ก็คือเป็นการเคลียร์ map กัน โคตรดี โอเค ก่อนที่จะดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆกันดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะดูคลิปของผมเป็นคนแรก โอเค เราเล่นด่านที่ 5 ครับ เราจะได้ไอ้นั้นด้วย ตุ๊กตา หัวซอมบี้ในโลกยุคนี้ครับ อุ้ย มีตัวใหม่ด้วยว่ะ โอเค เราจะไม่ใช้นั่นนะครับ มันแรงเกิน โอเค เราไม่ใช้แตงโมอีกไหม มีตัวอะไรบ้างวะ เราใช้แนวนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็เป็น อันนี้ก็แช่แข็งได้อยู่ ระเบิดก็ได้ โอเค เราใช้แค่นี้นะ ไอตัวนั้นมันขี้โกงมาก มันแรงมาก เอาไว้ใช้ไอ้พวกด่านท้ายๆแล้วกัน ด่านที่มัน ไอ้นี่ มีตัวซอมบี้เยอะๆ ดอกทานตะวันวางไว้ตรงนี้เลยดีกว่า มาแล้วตัวแรก วางไว้ตรงนั้นเลย นี่เราจะวางไว้ตรงนี้นะ นานจัด ครับบุ้ม ใช้ ปึ๊บ ไม่โคตรเยอะ ประมาณนี้ ยิงระเบิดไว้ ปึ๊บ โจมตี ติดไฟ มันมากันแล้ว บุ้ม รีบปลูก รีบปลูก วันนี้มันจะมากันเยอะ ไอตัวนั้นมันแล้ววะ ชะลอมันก่อน แข็งก่อนข้างหลัง โอเค ตายซะ อันติ <laughs> เออ เว็บสุดท้ายแล้ววะ ไม่แข่งไม่ได้ แต่ที่รู้ชะลอได้ ไม่แข่งก็ได้ไม่เป็นไร ยังไงมันก็จะตายแล้ว โอเค มันตายโคตรเร็วเลย โอเค แล้วนี่หัวซอมบี้มันครับ เป็นตุ๊กตานี้ได้ชิ้นส่วนอะไร แต่ของจะเป็นของโลกยุคนี้แหละ สกิปเลย โอ้โห ได้โคตรน้อย โอเค ด่านนี้ มีซอมบี้บินได้ แต่ว่ามันบังคับใช้พืชของมันที่มี โอเค เฮ้ย ผิด กดเร่งความเร็วเลย จังหวะนี้ มี laser beam มีถั่ว เอ้ย ไม่ใช่ มีผัก ผักอะไรวะ ลืมชื่อ กวางตุ้ง เออ พร้อมชน ตาย กินก่อนแล้วกัน นี่ได้มาแล้ว ต่อย มันมาอีกแล้ว ต่อย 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 ใช้เลย โอเค laser beam ไม่ค่อยใช้ แต่ตัวนั้นมา laser beam ตรงนี้ก่อน โจมตี นี่โคตรแรงเลยนั่นอ่ะ โอ้โห แรงเหมือนกันนี่หว่า นึกว่าจะไม่แรง laser beam โอเค เราต้องรีบวางแล้ว จะเพิ่งครึ่ง wave เอง ใช้เลยครับ เฮ้ย อะไรวะน่ะ บินไปให้หมด โอ้โห มันไม่ได้บินหรอก มันโดนต่อยตาย เลเซอร์ยิงก็ตายแล้วน่ะ laser beam ยิงมัน บินก็ไม่ต้องบินหรอก แค่ไม่ต้องบินก็ไอ้นี่ละ ใช่มั้งปึ๊บปึ๊บ บินไปให้หมด เคลียร์ จบแล้ว จังหวะนี้ ได้ส่งมาแล้ว โคตรแพง 250 แสงอาทิตย์ เป็นธาตุสายฟ้านี่หว่าเพิ่ง โอ้ ใช้ส้ม อัปเกรดส้ม ตัวบิน laser beam แล้วก็ อันนี้นะ เอานี้ไปด้วยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เราอันนี้กับ ไหนวะนี่สตาเลีย เอาพวกนี้ไปแล้วกัน ซอมบี้มารับตัวแรก พร้อมแช่แข็งตรงนี้ ต้องรีบปลูกก่อน โดนไปซะ ส้ม ปักทีเดียวตายไปตีนาน การส้มต้องการดอกแสงอาทิตย์ ตรงนี้ ปัก ปักใส่ วิ่งมาแล้วว่ะ แข่งคนเลย เห็นโดนเต็มๆ ปักปักปัก เฮ้ยกันไว้ก่อน ไม่กินแบบ กินไปก่อนเลยไป โอเคตายตายมันตาย ปึ๊บ ข้างบนนั่นอะไรอ่ะ ต้อง laser beam ยิงมัน ไป ใช้อึ๊บอึ๊บกระเด็น laser beam ข้างบน ไปฮึบ ตายกันให้หมดอันติ เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอะแท็บเล็ต <laughs> มันเขียนกระดาษแล้วไม่แท็บเล็ตวะ สี error ไม่มีโอ้โหมันเกิดข้อผิดพลาดวะ ด่านนี้อะไรเนี่ย มีตัวนั้นมาเปล่าวะ ใช่ด้วยว่าแล้วต้องมีตัวนี้มา แล้วบังคับให้เล่นพืชที่มันมีให้ด้วยนะ โอ้เป็นพืชที่แบบ แจกมาเล่น เฮ้ยไม่ต้องปลูกด้วยหรอกใช้แสงอาทิตย์ โอเค เป่ามัน โจมตี อุ้ย ขอส้มดีกว่า ข้างบน laser beam โจมตี ตรงนี้ก็เป็น นี่แล้วกันโอเคมันตาย เก็บไว้ก่อน มันมีอันนี้ให้ด้วยเว้ย มี laser beam มัน ปึ๊บปึ๊บ ปลัก ทำไมมันนานยังวะ พืชเราอยากได้พืชอะ มีแต่อันนี้มาเว้ย อุ้ยยิงไปให้หมด laser beam ข้างบนนี่มี laser beam แล้ว ส้ม วางผิดจุดแต่ไม่เป็นไร กูทิ้งได้ไหม ทิ้งไม่ได้ ข้างบนก่อน มันมาแล้ว ตัวนี้มันมาแล้ว อย่าพึ่ง เผา อันติ บินไปให้หมด เจ็บ laser beam เป่าหัว ตึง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  บินไปให้หมด มาครับข้างบน อันตี นี่มันมังกรดีกว่า ทีอันตีอันตี ปุ้งปุ้ง เรียบร้อยครับจบ โอเคเราได้หัวไอ้นี่มาอีกแล้วตุ๊กตาซอมบี้ skip เลยข้ามไปเลย ได้ชิ้นส่วนโคตรน้อย อันที่9โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน คลิปหน้าก็ไปดูพืชตัวนี้มั้ยเราก็จะได้นะ E อันนี้นะ EM Plant ใช่ไหมนะ อุ้ย โอ้ยใกล้จะจบแล้วนะฮะ เร็วจังวะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้คลิปมันจะได้แจ้งเตือนที่ผมลงใหม่ ทุกคนจะได้ดูเป็นคนแรกเลยสักใครที่กดไว้จะได้ดูคลิปของผมเป็นคนแรกโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันโอเค